รีบวิ่งมาก่อนเลยน่ะ
พูดให้ถูก อ้าว
มารับพี่หน่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบ
จุบก่อนเกาะหาย จุบ นิกไว้จุบพี่หน่อยนิ
จะอะไร
กครับ
อะไรอะไร
นิกไว้ช่วยพี่หน่อย
อะไรอะไร
นิก
เออเต้นเต้น
โอ้เคนจุบพี่หน่อย
เต้น
โอ้ยจุบหน่อยยังไม่เก็บของ
มาลุก ผมให้ตังค์ลุกขึ้นมาเลยผมให้ตังค์แล้วเนี่ย
โอ้
ลุกขึ้นมาลุก
ย จุบหน่อย
ขึ้นมา จะลุกขึ้นมา
พี่จัดไม่ลุกขึ้นแล้วพี่เอายา
โอ้ย
พี่
จุบหน่อย
ยาเปล่า
ยาแล้ว
น้อง จุบหน่อยเดี๋ยวคนมานะเร็วจุบก่อนนิกทำไมนิกเป็นคนอย่างนี้เนี่ยนี่
คนมาก็ซ้ำพี่เลยซ้ำพี่เลย
คนมาแล้วที่นู่นนี่ 60 เร็วๆโอ้ยจุบเร็วจุบเร็วจุบเร็ว
เฮ้ยคนมาแล้วคนมาคนมาคนมา